สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง จะพามาทำหมูผัดพริกหยวกนะคะพี่น้อง พริกหยวกของเย้านี่ค่ะ จะแช่น้ำเกลือออกไว้ประมาณ 15 นาที เพื่อไม่ให้มันเผ็ดมากนะคะ แต่สำหรับพวกเฮากินเองอ่ะบ่ต้องแช่ก็ได้ค่ะพี่น้อง มันบ่เผ็ดเท่าบักพริกขี้หนูนะคะ ก็จะมีหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ หมูหมักค่ะ หมักด้วยน้ำมันหอย แล้วก็พริกไทยนิดนึงค่ะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ หมูนี่สิหมักแค่น้ำมันหอย พริกไทย แล้วก็น้ำเปล่าเด้อค่ะ จะบ่ใส่แป้งมัน เพราะว่าเวลาเฮาผัดแล้วมันจะเป็นเลือกๆค่ะพี่น้องนะคะ กล่องเย้าคือเป็นจังซี่ ขออนุญาตนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็จะเอาพริกนี่ค่ะพี่น้องลงไปจวดกับน้ำมันก่อนค่ะ เพื่อให้พริกเฮาสุกแล้วก็น้ำมันเคลือบเหลืองน่ากินค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จริงๆต้องใส่น้ำมันสิได้หลายนะคะพี่น้อง แต่ว่าเราบ่อยากใส่หลาย มันจะอ้วนค่ะ ก็เลยเอาแค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นตักพักไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ ใส่ลงไป จวดกับน้ำมันก่อนค่ะพี่น้อง ผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนค่ะ ค่อยเอาไปผัดใส่กับหมูค่ะ ถ้าเฮ็ดจังซี่พริกก็จะมีความหอม แล้วก็หอมใหญ่ก็จะมีความหอมออกมาค่ะ เหมือนเราผัดกระเทียมนี่แหละค่ะพี่น้อง ผัดให้ถูกน้ำมันก่อน แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็พักไว้ค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ ใส่ลงไปแล้วมันจะมีความหอมเลยค่ะพี่น้อง หอมของกับน้ำมันผัดใส่กันค่ะ นะคะ พักขึ้นไว้ค่ะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ทีนี้เราจะเข้ากับลงมือผัดหมูกันละค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ จากนั้นใส่หมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ พอหมูเริ่มสุกส่ำนี้ค่ะพี่น้อง เราใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกหยวกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่เขย่าสิ เพราะว่าบ่อยากให้หอม ให้พริกหยวกมันติดกระทะนะคะ หมูเฮานี่บ่ปานใดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย กล้องเย้าไปจังไหนพี่น้องคะ มันคือเป็นแบบเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง เอาละค่ะ ทีนี้เราจะทำการปรุงค่ะ หรี่ไฟอ่อนไว้ก่อนค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ มากน้อยแล้วแต่เฮากะเอาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ใครมีชูรสมักใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หมูสุกค่ะทีนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้า น้ำมันใส่ได้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ขออนุญาตชิมค่ะ ส่วนพริกนะคะ พี่น้องสามารถใส่ได้ตามใจเราเองค่ะ มักมากมักหน่อยใส่ได้เลยเด้อค่ะ พี่น้องบ่ต้องใส่ตามแบบเย้า ของเย้านี่คือกินเผ็ดปานใด เย้าก็เลยใส่ส่ำนี้ค่ะ หวานเค็มนัว อร่อย บ่ได้เค็มแบบปลาแรมเลยเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เค็มแบบว่ารสจะจัดบ่แม่นค่ะ กำลังแซ่บค่ะ นะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ หมูผัดพริกหยวกหอมๆ ยั่วๆ เลยค่ะ หอมพริกหยวกนะคะ แล้วก็หอมพริกชี้ฟ้า แล้วก็หอมใหญ่ที่เยาเอาไปจวดกับน้ำมันก่อน ภาษาไทยเขาเอิ้นอีหยังอะค่ะ เยาบ่ฮู้ว่าภาษา อันนี้เอาไปผัดกับน้ำมันก่อน ค่อยเอามาผัดกับหมูนะคะ พี่น้อง มันจะได้ความหอมมากกว่ากันค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้อง หมูผัดพริกหยวกค่ะ ทำง่ายทานอร่อยเลยค่ะ พี่น้อง รสชาติกำลังพอดีเลยค่ะ มีหวาน มีเค็มนิดๆ นะคะ แล้วจะมีความหอมของพริกหยวกที่เยาเอาไปผัดกับน้ำมันก่อน แล้วค่อยมาผัดใส่กับหมูนะคะ หอมใหญ่ แล้วก็พริกหยวก แล้วก็พริกชี้ฟ้านี่เยาจะไปผัดกับน้ำมันก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง แล้วตักพักขึ้นไว้ แล้วก็ค่อยผัดหมูนะคะ แล้วค่อยเอามาเฮ็ดอีกรอบนึง รับรองว่าแซ่บค่ะ หอม กลิ่นหอมมันจะออกมาพร้อมกับน้ำมันเลยค่ะ นะคะ พี่น้อง สำหรับผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้ก็สามารถใส่ลงได้อีกนะคะ อันนี้เยาทำแบบว่าที่นี่เขาไม่กินเผ็ดก็เลยใส่แบบนี้ให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เป็นเมนูอาหารไทยนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ ฟ้าวอีกแล้วค่ะ พี่น้อง มามื้อใดก็ฟ้าว ฟ้าวเอากับข้าวไปให้เพิ่นกินค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ หมูผัดพริกหยวกยั่วๆ หอมๆ จ้า